ไก่ซอสเทริยากิค่ะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรมากับเมนูง่ายๆค่ะ ไก่ซอสเทริยากินะคะ ใช้ส่วนสะโพกค่ะ ก็เลาะเอากระดูกออกนะคะ แล้วก็บั้ง ส่วนหนาๆ ได้ประมาณนี้ก็หมักก่อนค่ะ วันนี้ก็จะหมักซอสฝาเขียวน้ำตาลทราย นี่เพิ่มสีหน่อยนึงด้วยซีอิ๊วดำหวาน คลุกเคล้าขยำขยำให้ ซอสเข้าไปในเนื้อนะคะ เนื้อไก่ พอทุกอย่าง เข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ขยำอีกรอบนึงค่ะ คลุกเคล้านะคะ นี่พอได้ประมาณนี้ จะเก็บใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ ใส่กระปุกใส่กล่อง ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะ เข้าไปไว้ในตู้เย็นนะคะ เป็นการหมักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะหมักไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ค่ะ พอครบเวลาก็นำมา ย่างบนกระทะค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะตอนหมักไก่เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ก็เป็นการ ย่างด้วยไฟอ่อนๆด้วยกระทะ ก็เอาด้านหนังลงไปก่อนค่ะ จะได้ สีสวยน่ากิน นี่นะคะ แล้วก็ คอยกลับด้านค่ะ น้ำมันจากหนังไก่ก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ บางส่วน นี่นะคะ กลับด้าน ที่เป็นฝั่งเนื้อไก่ลงไป นะคะ ให้เขาสุกเสมอกันค่ะ ก็อาจจะพลิกกลับไปกลับมาสองรอบสามรอบก็ได้นะคะ ย่างด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เขาจะได้สุกแล้วก็สีสวยค่ะ นี่ได้ที่แล้วสุกแล้วก็เอาขึ้นค่ะ พักไว้ก่อน อันนี้ทั้งหมดทำสี่ชิ้นค่ะ นี่เอาไก่ขึ้นหมดแล้ว แล้วก็เอาน้ำมันออกจากกระทะค่ะ น้ำมันออกแล้วก็น้ำซอสเทริยากิลงไปค่ะ วันนี้ไก่สี่ชิ้นใช้ทั้งหมด ห้าช้อนค่ะ สี่ช้อนกว่าๆค่ะ ซอสตัวนี้นะคะ เทริยากิ แล้วก็น้ำค่ะ ประมาณสามช้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย เอาให้ซอสเขามีความข้นเหนียวนะคะ นี่ข้นหนืดๆประมาณนี้ค่ะ นำไก่ลงไปเลย รสชาติก็สามารถปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ อันนี้ที่ทำประจำคือประมาณนี้อร่อยค่ะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมา เอาให้ซอสเข้าไปในส่วนเนื้อของไก่ทุกชิ้นนะคะ พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ เขาจะได้ให้น้ำซอสซึมเข้าไปทุกส่วนค่ะ นี่ดูความฉ่ำค่ะ นี่ประมาณนี้ กับไก่ซอสเทริยากิง่ายๆในแบบของ SP Family อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นพอคำพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ